รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบลม ดีเทนพลัส ดีคอนแทค หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด
เอ๊ะแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ
ก็นี่ไงล่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ เกษตรไทยต้องดีนะคะ กับมิ้นท์ณัฐวีรนุชกิติพรเช่นเคยค่ะ ซึ่งการทำเกษตรกรรมนะคะ จะดีได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดินดี น้ำดี ปุ๋ยดี และระบบการดูแลที่ดีนะคะ แล้ววันนี้ค่ะมิ้นก็อยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ซึ่งวันนี้นะคะมิ้นจะมาร่วมพูดคุยกับเกษตรกรที่ขอบอกเลยค่ะว่า ปลูกข้าวมาเป็นระยะเวลาเกือบ 50 ปี แต่หันมาปลูกอ้อยนะคะทำไมถึงหันมาปลูกอ้อย แล้วก็มีวิธีการดูแลจัดการอ้อยให้มีประสิทธิภาพที่ดียังไง เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับเกษตรกรท่านนี้ที่บ้านเลยค่ะ
ผลตอบแทนยุติธรรมจ่ายดีสร้างคนเป็นเศรษฐี
ผู้ชมคะตอนนี้นะคะมินก็อยู่บ้านของเกษตรกรที่ปลูกอ้อยแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าปลูกมาเป็นระยะเวลา 7 ปีแล้ว และปีนี้นะคะก็ได้ผลผลิตที่ดีกว่าปีที่ผ่านๆมา เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะคะ ว่าคุณป้าเนี่ยเขามีวิธีการดูแลจัดการยังไงบ้างนะคะ และตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับคุณป้าจันศรีม่วงงามแล้วนะคะ ที่พูดไว้เป็นเกษตรกรที่ปลูกอ้อยสวัสดีค่ะคุณป้า
ค่ะสวัสดี
ถามก่อนเลยว่าปลูกอ้อยมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเมื่อก่อนนี้ปลูกข้าว
ปลูกข้าวมากี่ปีคะคุณป้า
ตั้งแต่เล็กจนอายุได้สัก60เอ้ย50แล้วมั้ง
แล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนมาปลูกอ้อยอะเพราะว่าอะไรตอนแรก
แบบว่าปลูกข้าวนะมันไม่ได้ผล
ค่ะ
ข้าวก็ไม่งามแล้วก็หญ้าก็เยอะปัญหาก็แล้งมันไม่เคยได้อะไรเลยมีแต่พอกินข้าวไม่เคยได้ขายไม่เคยได้อะไรเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยไปเห็นทางภาคกลางเขาปลูกก็เลยนึกอยากปลูกดูก็เลยมาลองดูแต่มัน
นึกอยากปลูก พื้นที่กี่ไร่ที่ปลูกคะคุณป้า
ทั้งหมดมัน25ไร่แต่ปีนี้ทำเองแค่9ไร่
อ๋อปีนี้ก็คือตอนปลูกอ้อยใช่ไหมคะ
ให้เขาเช่า ค่ะ
หลังจากที่เราปลูกข้าวแล้วเราเปลี่ยนมาปลูกอ้อยเนี่ยมันการดูแลจัดการมันแตกต่างกันเยอะไหมคะคุณป้า
มันก็เยอะเพราะว่าปลูกข้าวเนี่ยต้องปลูกทุกปี
อืม
อ้อยเนี่ยปลูกปีหนึ่งมันได้6 ปี7 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่ได้ลงทุนเยอะเราแค่ดูแลตอแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็พอถึงปีแล้วก็ตัดออกขายได้แล้วข้าวนี่ต้องทำทุกปีต้องจ้างเขา
อืม อืม ค่ะ
ไถจ้างเขาทำทุกอย่าง
ค่ะ
มันได้น้อยด้วยไม่ได้อะไรเลย
ค่ะแล้วพอเรามาปลูกอ้อยเนี่ยเราเจอปัญหาไหมคุณป้า
ปัญหาก็ เมื่อก่อนนี้ก็มันก็ไม่ ได้ดีเท่าที่ควรนะแต่ก็ได้แต่ก็ไม่เท่าที่ควร
อ่า
พอมาเจอสารตัวนี้รู้สึกว่าปีนี้อ้อยงามมากเลยอ่ะ ผิดหูผิดตาจากเมื่อก่อน
อืม ค่ะสารตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะคุณป้า
สารปรับสภาพดิน
อ๋อแล้วเราทำไมถึงมาใช้ตัวนี้อะคะเพราะว่าอะไรเราไปรู้จักมาจากไหนใครแนะนำมาคะคุณป้า
ก็ มีคนแนะนำ ก็ ลูกหลานนี่แหละเกษตรกรลูกหลานนี่แหละเขาแนะนำมาก็ว่าโอ๊ย
อืม คือเขาใช้มาก่อนหน้าเราหรือว่ายังไง
คงเขาใช้มาก่อนมั้งเขาถึงมาแนะนำก็เลยว่าโอ๊ยไม่เอาหรอกมันน้อยเกินนิดเดียว
ค่ะ อืม
ซองหนึ่งมีนิดเดียวเองอ่ะ ก็เลยว่าโอ๊ยมันคงไม่ได้ผลหรอกมันน้อยเกิน
อืม
ที่เขาบอกว่าลองดูลองดู
ค่ะแล้วก่อนหน้าที่เราจะมาใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยเราใช้อะไรมาก่อน
ก็ใช้ปุ๋ยธรรมดาเรานี่แหละ
ค่ะก็ดูแลจัดการยังไงบ้าง
ก็ดูแลจัดการก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยก็ใส่ แล้วก็ นี่แหละก็ดูแลจัดการอย่างนี้แหละ
อืม
ใส่ปุ๋ยยาหญ้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะตอนแรกที่คุยกันเห็นบอกว่าจะถางทิ้งแล้วจะยังไงคะป้า
ค่ะ
ทำไม
ก็ทิ้งเพราะว่ามันไม่งามแล้วอ่ะ
อืม
มันได้น้อยแล้วอ่ะ
อ่าฮะค่ะ
ก็เลยจะปลูกใหม่ไงก็เลย
ก็คือทิ้งไปแล้วแล้วก็มาปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมปลูกใหม่นี่คือปีนี้หรือว่า
ค่ะปลูกใหม่อีกรอบนึง 2 ปี 2 ปีนี้
2 ปีที่ผ่านมาอืม
ได้2 ปีนี้นึกว่า2 ตอนนี้
ค่ะ
ตอนแรกเลยก็ไม่ได้ดีหรอก
อืมอืม
เนี่ยตอนที่สองมาพอมาใส่สารปรับสภาพดินตัวนี้รู้สึกปีนี้คงได้เยอะ
เหรอทำไมอะคะเราเห็นถึงความแตกต่างมันยังไงบ้างป้า
มันงามอ่ะ
งามยังไง
มันดีแต่มันก็แตกกอหน่ออะไรเยอะมันเขียว
อ่า
มันสดใสไปหมด
ค่ะ อันนี้คือเราตั้งใจสังเกตมันหรือว่าเราเห็นแล้วแบบเออมันต่างกัน
อุ้ยมันต่างมากเลยอ่ะเมื่อก่อนนี่มันจะใส่ปุ๋ยไปแป๊บเดียวมันก็ออกสีเหลืองแล้วมันไม่งามแล้วแต่ทีนี้มันเขียวอยู่นานแล้วอ่ะใส่ไปตั้งนานแล้วขนาดฝนไม่ค่อยดีนะมันก็ยังงามอยู่นั่นแหละมันก็เขียวอยู่นั่นน่ะ
อ่า อ่า เหรอคะ
ค่ะ
เราเอะใจว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะสารตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะฝนตก
ก็เอะใจบอกว่านิดเดียวทำไมฝนก็ไม่ตกปีนี้แล้งนะว่านิดเดียวทำไมมันได้ผลมันน่าจะติดถุงมือหรืออะไรออกไปหมดแล้วนะ
ไอติดถุงมือนี่คือยังไงป้า
ใส่ถุงมือหว่านไงผสมแล้วก็ไปหว่านแล้วก็ หยิบขึ้นมาแล้วก็หว่านไปมันจะติดออกหมดไอสารตัวเนี้ยมันน้อยเหลือเกิน
อ๋อตอนที่เราใช้ใช่ไหมคะ
ตอนที่ใช้นะผสมปุ๋ยธรรมดาเราเนี่ย
อ่าอ่า
คิดว่ามันจะได้ผลหรือ
อ่า
หนึ่งตัวนะ
แสดงว่าผสมก็ไม่เยอะใช่ไหมคะคุณป้า
ไม่เยอะนิดเดียว
อ่า
ก็ถึงพูดว่าโอ๊ย ไม่น่างามเลยว่ะเพราะว่า มันนิดเดียวแล้วก็มันจงจะติดถุงมือหรือติดภาชนะที่เราใส่ไปเนี่ยหมดแล้วมั้งคิดอย่างเงี้ย
อืม อ่า
พอไปใส่แล้วเห็นมันงามก็ มันดีจริงๆก็
นานไหมกว่าจะเห็น
ไม่นานเท่าไหร่หรอกมันก็
เราใส่ครั้งแรก เราใส่ครั้งแรกเนี่ยต้นอ้อยมีอายุเท่าไหร่
ใส่ ครั้งเดียวนะตัวเนี้ยใส่ครั้งแรกต้นอ้อยประมาณ4 เดือนแล้วมั้ง
4 เดือน
ค่ะ
แล้วก็พอใส่ไปปั๊บเราเห็นถึงความแตกต่างเนี่ยตั้งแต่
แต่
อาทิตย์แรก2 อาทิตย์หรือว่าเดือนหลัง
2 อาทิตย์นี่มันก็เริ่มแล้วอ่ะเขียวแบบว่ามันจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่เอาคอยดู
ๆอ่า
ประมาณถ้าเป็นปุ๋ยธรรมดานี่น้ำก็จะอยู่ได้ประมาณสัก 3 อาทิตย์หรือเดือนอะไรอย่างเงี้ย
พูดแล้วอยากเห็นพาไปดูบ้างได้ไหม
ก็ ได้ถ้าอยากเห็นก็จะพาไป
ได้ใช่ไหม จะไปดูว่ามันเขียวจริงหรือเปล่า <laughs> คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะให้ป้าศรีพาไปดูว่าต้นอ้อยนี่เขียวจริงดีหรือเปล่าใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันช่วงหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับการดูแลจัดการที่คุณป้าศรีบอกว่าหลังจากมีการใช้สารปรับสภาพดินเนี่ย ใช้ยังไงวิธีการดูแลหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น ใช้ได้กับพืชทุกชนิด เฉพาะ 50 ท่านแรก ฟรี 1 ซองเพื่อทดลอง โทร 091 863 919
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบลม ดีเทนพลัส ดีคอนแทค หนังสือ YD Network
ดีที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับต้น
โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด
ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทนจนถึงชาติไหนๆ เทคโนโลยีที่ทันนวัตกรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น
สุขภาพต้องแข็งแรงสดใสทั้งผิวหน้าร่างกายได้ใจกัน
โกเรจินดี ดีเบลม ดีเทนพลัส ดีคอนแทค
และยังมีอีกนะ
หนังสือ YD Network โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด
ดีที่สองแผนการตลาดทุกคนสามารถทำได้ในทุกที่ ผลตอบแทนยุติธรรมจ่ายดีสร้างคนเป็นเศรษฐีมาแล้วก็มากมายเรารวบรวมข้อดีทั้ง 5 แผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำง่ายๆสร้างผลประโยชน์
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่บริเวณไร่อ้อยของป้าศรีแล้ว ตอนนี้พื้นที่9ไร่ใช่ไหมคะป้าศรี
ค่ะ
ที่บอกว่ามันเขียวต้นใหญ่เนี่ยเป็นยังไงอธิบายให้หนูฟังหน่อยมันดียังไงมั่ง
มันดีก็เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันไม่ต้นใหญ่อย่างนี้หรอก
ค่ะ
ปีนี้มันดีเพราะว่ามีสารปรับสภาพดิน แล้วก็เนี่ยก็เลยป้าก็เลยพอใจมากที่ว่ามัน
อ๋อ
งามมันต้นใหญ่ ป้าก็เลยอวดชาวบ้านใหญ่เลยว่าไปดูสิอ้อยอ่ะปีเนี้ย ได้เยอะเลยแหละอะไรก็คุยไปทั่วเลย
อันนี้คือใส่มากี่เดือนแล้วคะป้า
<laughs> ใส่มาประมาณ2 เดือน
นี่เพิ่ง2 เดือนเหรอ
ค่ะ
แสดงว่าเราไม่ได้ใส่ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ไม่ได้ใส่เลยไม่รู้จักเมื่อก่อนไม่รู้จัก
นี่ถ้าเกิดเราใส่ตอนแรกมันก็น่าจะดีกว่านี้ป่ะคะ
โอ้มันน่าจะสูงขึ้นไป
ปกติที่เราปลูกที่เราไม่ได้ใช้สารปรับสภาพดินนะคะต้นมันประมาณแค่ไหนป้า
โอ้ยมันไม่สูงขนาดนี้หรอกขนาดได้ปีแล้วนะแต่อันนี้มันเพิ่งจะ
ค่ะ
ได้ครึ่งปีเองมั้งเนี่ย
อ๋อต้นแล้วลักษณะลำต้นเป็นยังไงบ้างดีไหม
ลักษณะลำต้นมันก็ใหญ่มันอวบมันนั่นดีเห็นไหมใบอะไรเนี่ยเขียวสดใส
ใช่ ตอนแรกเห็นตอนแรกตกใจเอ้ยมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> แล้วลักษณะดินนะคะป้าอันนี้คือดินที่เหมาะสมกับการปลูกอ้อยเลยป่ะคะ
พวกหัวหน้าเขตเขาก็ว่าเหมาะ
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่งามนะทุกปีมันไม่เป็นอย่างนี้มัน
ค่ะ อ๋อ
แต่เขาว่าเหมาะ
ค่ะ ในเรื่องของน้ำอะคะดีไหมปีนี้
ไม่ดีปีนี้ไม่ดีเลยน้ำถ้าน้ำดีนะมันขึ้นไปสูงแล้วอ้อยน่ะ
อ่า ค่ะ
แต่ปีนี้น้ำไม่ดีเลยไม่มีน้ำแล้งแล้งมากแล้งมาก
แสดงว่าปีนี้แล้งใช่ไหมคะ แต่ก็ถือว่าผลผลิตอยู่ในขั้นโอเคไหมคะป้า
พอใจค่ะ
คุณป้าคะเห็นผลผลิตดีอย่างนี้อยากรู้แล้วว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงบ้าง
ก็ป้าก็ใช้ สารปรับสภาพดินนะ1 ซอง
ค่ะ
ต่อปุ๋ยธรรมดาเราเนี่ยนะสูตรเสมอเนี่ย1 กระสอบ
อ๋อ
ผสมกันแล้วก็ หว่าน1 ซอง1 กระสอบเนี่ยต่อ1 ไร่
อ๋อ
ค่ะ หว่านเนี่ยก็ได้ผลดีอย่างเงี้ยก็พอใจ
ค่ะ แล้ววิธีที่เราหว่านเนี่ยคือเราหว่านกระจายหรือว่า
หว่านตาม
เฉพาะเจาะจงเป็นแปลงๆอืมพอเราใช้ตอนแรกเนี่ยเราเห็นผลเลยไหมคะป้า
แปลงไปค่ะ ก็ไม่เห็นผลเลยหรอก
อ่า
ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยมันก็เริ่มเขียวเอาคิดว่า2-3 อาทิตย์เนี่ยมันเขียวแล้วเนี่ย
อ่า
มันคงอีกหน่อยมันคงแดงหรือว่ามันคงไม่เขียวอย่างนี้หรอก
อ่า
ที่ไหนได้เนี่ย2 เดือนแล้วเนี่ย2 เดือนกว่าแล้วเนี่ยใส่ไปก็ยังเขียวอยู่เนี่ย
อ่า อันนี้คือใส่ครั้งแรกเลยปะคะ
ก็เลยพอใจ ค่ะ
ครั้งแรกที่ใช้เลย
ค่ะค่ะครั้งแรกที่ใช้เลย
อืม ป้าศรีคะตอนที่เราใช้สารปรับสภาพดินครั้งแรกเนี่ยคืออ้อยมันเป็นตอใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นต่อ
อ๋อเราก็ใช้พอใช้ไปแล้วเนี่ย ลักษณะของลำต้นมันแตกต่างจากเดิมไหม
แตกต่างจากเดิมมากเพราะว่ามันจะ อวบมันจะเขียวอย่างนี้แหละ
อืม
เมื่อก่อนนี้มันก็ เล็กๆอ๋อปีว่าปีนี้กูขาดทุนอีกแล้วมั้งอะไรก็ชงคิดอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
แต่พอมาเห็นตรงนี้แล้วโอ้โหกำไรไม่รู้เท่าไหร่เลยเนี่ย
อ่า
คุ้มมาก
ค่ะ
ปุ๋ยปรับสภาพดินเนี่ยมันน้อยแต่ว่า ผลผลิตมันเนี่ยมันก็ดีอย่างเงี้ยก็เลยพอใจมาก
อ๋อแสดงว่าอย่างนี้ก็คือการลดต้นทุนอย่างหนึ่งใช่ไหม
ค่ะลดต้นทุนค่ะ
เราลดต้นทุนแต่ว่าผลผลิตเราเพิ่มขึ้น
ค่ะ
มันก็คือข้อดีของเกษตรกรเลยนะป้าเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมป้าศรีคะแล้วอย่างนี้เราจะต้องมีการใช้ซ้ำสองไหม
ไม่ค่ะไม่ใช้แล้วพอแล้วแค่นี้พอแล้ว
เพราะว่า อ๋อแค่นี้เราก็พอใจแล้วเหรอคะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยหลังจากนี้อีกประมาณกี่เดือนเราถึงจะเก็บเกี่ยวอะคะ
ก็ประมาณธันวาเนี่ยค่ะจะได้เก็บเกี่ยว
ธันวาก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว
ค่ะ
คาดว่าผลผลิตจะได้ประมาณเท่าไหร่
คาดว่าปีนี้นะเกือบ200มั้ง
200
ค่ะ
อ่า
200 ตันน่ะ
ก่อนหน้าที่ไม่ได้ใช้นี่ได้เท่าไหร่กี่ตันคะ
เนี่ย 100ประมาณ110 120
อ๋อก็ขึ้นเยอะเนาะ
ค่ะ
200 ตัน
คิดว่านะคิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนั้นแหละปีนี้
อือฮึ ค่ะ แล้วในเรื่องของตอนแรกที่บอกว่า จะตัดทิ้งไปแล้วนะรอบเนี้ยอันนี้ก็คือ2
ค่ะ
ปี2 ปีที่คุณป้าเปิดปลูกใหม่
ค่ะค่ะปลูกใหม่เนี่ย2 ปี
คาดว่ามันจะอยู่ได้นานถึงกี่ปี
คิดว่าจะอยู่ประมาณ7 ปี
โอ้เยอะกว่าเดิมเลยใช่ไหมคะ
เยอะกว่าเดิม
อืมแล้ว7 ปีที่อยู่เนี่ยผลผลิตจะอย่างนี้ไหมคุณป้าคิดว่าจะเป็นประมาณนี้ไหม
ถ้าใส่สารปรับสภาพดินตัวนี้นะป้าก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อดีแน่นอน
ดีแน่นอน
ผลผลิตได้เยอะแน่นอน
ก็เนี่ยตอนแรกมันไม่อย่างนี้เลยอะคิดว่าโอ้ปีนี้ขาดทุนแน่แต่ไม่ขาดทุนแล้วกำไรเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะแอบถามนิดนึงที่เราเดินเข้ามาเนี่ยสองข้างทางเนี่ยอันนี้ของป้าและข้างๆของป้าไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะของคนอื่น
แล้วเขาอายุเท่ากันไหมป้าสี
เท่ากันอายุ
แต่ว่าต้นเขาเล็กกว่าเราเนาะ
ค่ะนี่แหละเลยพอใจมากต้นเขาเล็กกว่าเรา
แล้วเขาไม่แอบถามป้าเหรอว่าป้าใช้อะไร
ไม่เจอกัน
ยังไม่เจอ ถ้าเจอแนะนำไหม
ค่ะ ก็คงจะแนะนำอยู่หรอกเพราะว่าติดกันก็คงเหมือนญาติๆกันนั่นแหละ
เราเห็นผลผลิตของเขาแบบนี้แล้วเราก็เห็นแบบนี้เราต้องแนะนำใช่ไหมคะเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะเห็นถึงความแตกต่างเลยไหมคะผลผลิตของคุณป้าเนี่ยดีขึ้นอย่างนี้นะคะเพียงแค่ใช้สารปรับสภาพดิน1ซองต่อปุ๋ยสูตรเสมอ1กระสอบใช่ไหมคะป้าซึ่งเอามาผสมกันเนี่ยก็ใช้ได้ประมาณ1ไร่
ค่ะ ค่ะ
คุณอันนี้ปลูกมา9ไร่ก็ใช้9กระสอบ
ค่ะ
ลดต้นทุนได้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะเยอะ
เยอะจากเดิมมากไหม
เยอะจากเดิมมาก
อย่างน้อยนะคะที่เราเห็นถึงความแตกต่างก็คือคุณป้าเนี่ยสามารถลดต้นทุนและผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมแค่นี้เราก็มีความภูมิใจแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าผลผลิตของเราเยอะแต่ว่าต้นทุนเราน้อยลงอ่ะเราก็ต้องได้กำไรเยอะขึ้นถูกไหมคะป้า
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับคนที่แนะนำคุณป้ามั่งดีกว่าที่ให้มาบริหารจัดการดูแลได้ดีขนาดนี้คนที่แนะนำให้ใช้สารปรับสภาพดินดีไหมคะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำคุณป้าศรีนะคะเกี่ยวกับการดูแลจัดการต้นอ้อยให้มีประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพผลผลิตดีขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น ใช้ได้กับพืชทุกชนิด เฉพาะ 50 ท่านแรก ฟรี 1 ซองเพื่อทดลอง โทร 09186391
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบลม ดีเทนพลัส ดีคอนแทค หนังสือ YD Network
เป็นไงล่ะ ดีที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับต้น
โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด
ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทนจนถึงชาติไหนๆเทคโนโลยีที่ทันนวัตกรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น
สุขภาพต้องแข็งแรงสดใสทั้งผิวหน้าร่างกายได้ใจกันทุกค
โกเรจินดี ดีเบลม ดีเทนพลัส
น
ดีคอนแทค
และยังมีอีกนะ
หนังสือ YD Network โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด
ดีที่สองแผนการตลาดทุกคนสามารถทำได้ในทุกที่ ผลตอบแทนยุติธรรมจ่ายดีสร้างคนเป็นเศรษฐีมาแล้วก็มากมายเรารวบรวมข้อดีทั้ง 5 แผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำง่ายๆสร้างผลประโยชน์ทั้ง upline downline
อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเกษตรไทยต้องดีแล้วนะคะช่วงนี้แน่นอนว่าเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลจัดการอ้อยให้ได้ผลผลิตดีอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณป้าซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณเศรษฐกรนาคสพัฒน์ค่ะผู้ที่ให้คำแนะนำกับป้าศรีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถามก่อนเลยว่าก่อนที่จะมาให้คำแนะนำค่ะเราเห็นถึงอะไรเราถึงมาให้คำแนะนำกับป้าศรีคะ
ก็คือปีนี้เนี่ยฝนแล้งนะครับ แล้วก็อ้อยของเขาเนี่ยนะครับ เพิ่งเริ่มต้นทำใหม่ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทำมา7ปีแล้วนะครับทำมา7ปีก็คือใช้ปุ๋ยเคมีตลอดนะครับ สภาพดินนี่คือ ดินเสียแล้วนะครับนะก็เลย จะทำยังไงว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับก็เลยมาแนะนำ
ค่ะ
ป้าเขาก็ อยากจะลองดูนะครับอยากจะลองดู
อ่า
เพราะว่าตัวสารปรับสภาพดินเนี่ยหลังจากที่ใช้แล้วนะครับ หลังจากที่ ป้าใช้แล้วเนี่ยนะครับผลออกมาชัดเจนมากนะครับพอเขาใช้แล้วมีฝนลงพอดี นะครับก็ทำให้ ต้นอ้อยเขาเนี่ยสมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
นะครับ
คุณป้าคะเป็นยังไงบ้างตอนที่คุณเกษตรกรมาแนะนำครั้งแรกเรารู้สึกยังไงคิดยังไง
รู้สึกว่าไม่เอาหรอกนิดเดียวเอง
อ่า
มันน้อยเกินสารสภาพดินแบบว่าใส่ไปแล้วกลัวว่ามันจะติดถุงมือมั่งติดภาชนะที่ว่าผสมแล้วก็ไปหว่านน่ะมันไม่ได้ผลหรอกไม่เอาหรอก
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
คิดอย่างนี้
ค่ะแล้วคุณเกษตรกรคะแนวคิดของคุณป้าเนี่ยเกี่ยวว่าถ้าเกิดเราหว่านแล้วมันจะติดถุงมืออะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมเราใช้แล้วมันถึงได้ผลผลิตดีอะคะเพราะว่าอะไร
ทีนี้
เราใช้เพียงปริมาณนิดเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะ ช่วยให้พืชเนี่ยนำ ปุ๋ยนะครับไปใช้นะครับเขาจะค่อยๆปลดปล่อยแร่ธาตุ นะครับที่ เขาใช้ผสมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็จะเขียวทนเขียวนาน
อืม
ซึ่งแปลงนี้นะครับปกติเนี่ยต้องหว่าน2ครั้งนะ ต้องหว่านปุ๋ย2ครั้งแต่ปีนี้เนี่ยเขาใช้1 กระสอบ
คุณป้าบอกจะหว่านแค่ครั้งเดียวพอ
หว่านแค่ครั้งเดียวพอนะครับยังเขียว สดใสอยู่เลยนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน นะครับปกติต้องใช้ ปุ๋ยเนี่ยถึง2รอบด้วยกัน
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยคือบอกว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวไม่มีใครมาตัดให้
แล้วรอบเดียว นะครับ
พอใจใช่ไหมคะ
มันต้นใหญ่เขาตัดไม่ไหว
ค่ะ
ป้าเขาบอกว่ามันนิดเดียวใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับของเราเนี่ยมีธาตุอาหารรอง
อืม ค่ะ
ธาตุอาหารรองเนี่ยใช้เพียงนิดเดียวนะครับแต่ถ้าขาดเนี่ยอ้อยจะไม่ค่อยโต
ค่ะ
นะครับอ้อยจะไม่ค่อยโตพืชจะไม่ค่อยโตเปรียบเทียบกับแปลงที่อยู่ตรงข้ามกันได้เล้ย
ขาง
นะครับเขาไม่ได้ใช้แต่ของเราเนี่ย พอใช้แล้วเนี่ยนะครับมันจะเขียวทนเขียวนาน
ๆค่ะ
นะครับประหยัดในเรื่องของปุ๋ยไปเยอะเลยนะครับก็คือใช้แค่ครั้งเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
และในเรื่องของอัตราส่วนที่คุณป้าผสมเนี่ยก็คือมันต้องอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับก็คือ1กระสอบ นะฮะ1กระสอบนะปุ๋ยสูตรเสมอนะครับที่ใช้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
1กระสอบต่อ1ซองซึ่งดูแล้วมันเหมือนนิดเดียว
อาเพราะว่ากระสอบกับซองเนี่ยมันก็บอกถึงความแตกต่างอยู่แล้วอะค่ะ
นะครับไม่น่าจะ ใช่ นะครับก็คลุกแล้วก็มันจะเข้าเม็ดปุ๋ยเลย
ค่ะ
นะครับเข้าเม็ดปุ๋ยเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับพอเราไปใช้เนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพดิน
ค่ะ
ให้ดินดีขึ้นเพราะว่าดินมีปัญหาแล้วนะครับนะหว่านปุ๋ยไปเนี่ยแปลงอื่นเนี่ยตายก็เยอะนะครับ
ค่ะ
อ้อยเนี่ยตายเยอะเลยแปลงที่อยู่ใกล้ๆกันแต่ปรากฏว่าถึงแม้ของเรา จะแล้งเหมือนกันแต่ก็ยัง
อืม
เติบโตได้อย่างดีเลยนะครับตรงนี้คือช่วยเกษตรกรได้เยอะมากในเรื่องของการลดต้นทุนด้วยแล้วก็ระบบรากเขาดีเนี่ย
ค่ะ อืม
นะพืชก็จะกินปุ๋ยได้ดีขึ้นนะครับค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชด้วยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ประหยัดในเรื่องของต้นทุน
ใช่
นะครับต้นทุนในการที่จะเรามาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะและในเรื่องของลักษณะที่เราจะสังเกตว่ามันดีขึ้นอย่างแน่นอนนอกจากลักษณะของลำต้นที่จะสูงใหญ่แล้วใบเขียวแล้วเราจะสังเกตอย่างอื่นได้อีกไหมอะคะ
ครับ ในเรื่องของระบบรากของพืชเนี่ยจะดีมากๆนะครับและที่สำคัญก็คือ พอใช้เนี่ยนะครับข้อป้องอ้อยเนี่ยนะมันจะห่าง นะครับจะห่างจะ คือความสมบูรณ์เนี่ยจะดีขึ้นนะครับจะสังเกตกับแปลงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยของเขาเนี่ยจะสั้นๆ
ค่ะ ใช่อายุเท่ากันด้วย
นะครับอายุเท่ากันนะครับแต่ของเรานี่ต้นสูงเลยนะครับพอใจไหม
ใช่ไหมคะป้า ต้นสูง <laughs> แล้วในเรื่องของค่าความหวานนะคะคุณเศรษฐกรมันมีส่วนช่วยยังไงได้บ้าง
พอใจพอใจ <laughs> พอใจมาก
ถ้าต้นสมบูรณ์นะครับนะพืชดูดธาตุอาหารได้เยอะเนี่ยนะครับค่าความหวานก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่ป้าเขาคาดคะเนไว้เนี่ยน่าจะได้ผลผลิตที่มากขึ้นนะครับเพราะเรื่องของการแตกกอก็เยอะขึ้นนะครับหน่อก็ใหญ่ขึ้นนะครับลำต้นก็ดี
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเรื่องใบเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสมบูรณ์แบบมากนะครับ
ค่ะ ป้าศรีคะเป็นไงบ้างค่าความหวานคาดว่าปีนี้ของเราจะได้ประมาณเท่าไหร่
คาดว่าจะได้ประมาณ 11 ถึง 12 TCS ค่ะ
ค่ะแล้วที่ผ่านมาที่เราไม่ใช้สารปรับสภาพดินค่าความหวานของเรามันแตกต่างจากที่เราคาดไว้แค่ไหนคะตอนนั้นได้เท่าไหร่
ก็ ได้8มั่ง9มั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ แล้วคาดว่าราคาล่ะ
ราคาก็ต้องสูงขึ้นเพราะว่าเราได้
อา
CCS เยอะ
ค่ะ
บวกค่า CCS ขึ้นไปแล้วก็ ประมาณตันก็1,000 กว่าบาท
ค่ะ พอใจไหม
<laughs> พอใจค่ะ
แล้วในเรื่องของการเก็บเกี่ยวอะคะคุณป้าใช้วิธีการเก็บเกี่ยวแบบไหน
ก็จ้างคนตัด
อืมตัดสดหรือว่าเผา
ตัดสดตัดสด
เพราะว่าอะไรถึงตัดสด
เพราะว่าตัดสดเนี่ยเราจะได้ค่า อ้อยสดด้วย
อืม
ถ้าเผาเนี่ยเขาจะตัดเราด้วยตันละ20 บาท
ค่ะ
ถ้าเราตัดสดเนี่ยเราก็ไม่ได้ตัดอะไรพอสิ้นปีโรงงานปิดหีบอะไรเนี่ยเขาก็แบ่งเงินที่คนไหนมันเผาเนี่ยมาให้เราอีก
ค่ะ
บางปีก็ได้7
อืม
บาท8 บาทอะไรเงี้ยถ้าคนเผาเยอะเราก็ได้เยอะเอาเผาเข้าไปเราไม่เผาแล้วเราก็ได้เยอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อา
คุณเศรษฐกรคะในเรื่องของการเก็บเกี่ยวเนี่ยกับการใช้สารปรับสภาพดินมีส่วนเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างไหมคะ
ครับในส่วนของการเก็บเกี่ยวในการเพิ่มผลผลิตนะครับอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับ ของเราเนี่ยสามารถช่วยลดต้นทุน นะครับแล้วเพิ่มผลผลิตก็คือการ แตกกอ
ค่ะ
นะครับเพิ่มปริมาณ นะให้กับ อ้อยเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับซึ่งพวกเราก็ได้เห็นนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็โอ้มันแตกกอดีมาก
อืม ใช่ต้นมันใหญ่มาก
นะครับต้นใหญ่แล้วก็มองไปเนี่ยมองไม่เห็นแถวแล้วตอนนี้นะครับซึ่งอ้อยก็เพิ่งใส่ได้ไม่กี่เดือนนะครับผลผลิตคิดว่าจะได้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นหลายตันเลยแหละ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะให้คุณเศรษฐกรฝากเรื่องราวสาระสำคัญเกี่ยวกับการปลูกอ้อยการดูแลจัดการต่อคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับ ในเรื่องของ ผลผลิตอ้อยเนี่ยนะครับอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าหลังจากที่เราได้ ลงทุนนะครับหลายๆคนเนี่ยต้องหว่านปุ๋ยบางคน3รอบแล้วนะครับแต่ป้าศรีเนี่ยใช้แค่รอบเดียว
รอบเดียว
นี่คือถือว่าเป็นการลดต้นทุน
ค่ะ
ในการ ผลิตไปเยอะเลยนะครับนะส่วนที่เพิ่มผลผลิตออกมาก็คือ
ค่ะ
ต้นพืชสมบูรณ์ขึ้น การเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะได้นานขึ้นด้วยนะครับก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีกำไรมากขึ้น
ค่ะ
นะครับนี่คือขอฝากกับพี่น้องว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ใช่
ใช้สารปรับสภาพดินบานเย็นเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะป้าศรีมั่งฝากถึงเกษตรกรทางบ้านอย่างน้อยฝากถึงแปลงข้างๆเพราะว่าไม่ได้เจอกัน
ค่ะ
ฝากหน่อยว่าต้องทำยังไงดูแลจัดการยังไงฝากหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะก็จะบอกถ้าเขามาก็จะบอกว่าเนี่ยอยากไอ้อ้อยดีอย่างของป้าไหมถ้าอยากดีแล้วก็ต้องใช้สารตัวนี้นะอะไรก็
อา อืม ค่ะ
จะบอกเขาอย่างนี้
อา
จะบอกทุกคนเลยทางหมู่บ้านเนี่ยพวกที่ทำนาทำอะไรก็จะบอก
ค่ะเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันได้ผลดี
อืม
ถ้าไม่ได้ผลดีก็ไม่บอกแล้วใส่แล้วโอ้ไม่ต้องไปซื้อเลยนะไม่ได้ผล
<laughs> อันนี้ต้องบอกต่อ
เสียเงินเปล่าๆตอนนี้เราดีแล้วก็เราก็อยากให้เพื่อนบ้านเนี่ยได้ดีอย่างเรามั่งก็
ค่ะ ค่ะ
จะแนะนำเขาให้เขาซื้อกันใช้กัน
ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสาระดีๆนะคะที่เราได้มาร่วมพูดคุยกับป้าศรีและก็คุณเศรษฐกรนะคะซึ่งอย่างที่เราได้เห็นได้ชัดแล้วก็ต้องย้ำกันอีกทีว่ามันจะสามารถลดต้นทุนนะคะแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้อย่างแน่นอนซึ่งการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตก็คือการที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้มีผลกำไรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณป้าศรีแล้วก็คุณเศรษฐกรมากเลยนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้เราค่ะขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับการดูแลจัดการอ้อยของคุณป้าศรีแน่นอนนะคะมินเชื่อว่าจะต้องเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่เลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าเกษตรไทยต้องดีจะต้องดีด้วยดินดีน้ำดีปุ๋ยดีและระบบการจัดการที่ดีนะคะก่อนจากกันนะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เกษตรไทยต้องดีดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด
เรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับต้น
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกเรจินดีและสารปรับสภาพดินบานเย็นกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพฤหัสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทนจนถึงชาติไหนๆ เทคโนโลยีที่ทันนวัตกรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้
สารปรับสภาพดินบานเย็นนะครับ ขนาดบรรจุ 20 กรัมต่อ 1 ซอง
แข็งแรงสดใสและผิวหน้าร่างกายได้ใจกันทุก
นะครับเมื่อเรามาผสมกับ ปุ๋ยสูตรเสมอ 1 กระสอบเนี่ยมันจะช่วยทำให้ เพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยนะครับแล้วก็ปุ๋ยเนี่ย
ดีที่สองแผนการตลาด
ค่อยๆปลดปล่อยนะครับเพราะนั้น
ทุกคนสามารถทำได้ในทุกที่
ถามว่าทำไมถึงเขียวทนเขียวนานนะครับเพราะว่า
ผลตอบแทนยุติธรรมจ่ายดีสร้างคนเป็นเศรษฐีมาแล้วก็มากมาย
ปุ๋ยเคมีเนี่ย ค่อยๆปลดปล่อย ปุ๋ยออกมานะครับพืชก็ใช้ได้นานขึ้นนะครับ
เรารวบรวมข้อดีทั้ง 5 แผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำง่ายๆสร้างผลประโยชน์กับ upline downline ช่วยเหลือกันทั้งสายสำเร็จได้ทุกคน
นอกจากนั้นนะครับ เมื่อใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยทำให้ดินเนี่ยร่วนซุย การแตกรากแตกกอเนี่ย มันจะดีนะครับแตกรากแตกกอดีนะครับก็ทำให้
น่าจะเจอ
ต้นอ้อยเนี่ยเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ธาตุอาหารรองนะครับในสารปรับสภาพดินบานเย็นเนี่ยนะครับมีธาตุอาหารรองประมาณ60 ชนิด ธาตุอาหารรองเนี่ยพืชเนี่ยใช้นิดเดียวแต่ถ้าขาดเนี่ยพืชจะไม่เจริญเติบโตเลยนะครับเพราะนั้นการที่เสริมสารปรับสภาพดินบานเย็นเข้าไปเนี่ย
ดีที่สามเรื่องของบริษัท
ก็เท่ากับว่า เพิ่ม
จะต้องเด่นชัดวิสัยทัศน์กว้างไกล
ธาตุอาหารรองให้กับพืช พืชจึงเจริญเติบโตได้ดี
จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น ใช้ได้กับพืชทุกชนิด เฉพาะ 50 ท่านแรก ฟรี 1 ซองเพื่อทดลอง โทร 09186391
กลัวทำไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก
ดีที่ 4 เรื่องระบบอบรมเราต้องขอกล่าวชมการสร้างผู้นำ วิทยากรความสามารถเลิศล้ำบริษัทพร้อมนำสร้างหลักสูตรดีๆ มีหลักสูตร